ทั้งคณะกรรมการครับเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนะครับคนไทยจากหมู่บ้านเล็กๆคนหนึ่งได้บันทึกหน้าประวัติศาสตร์เป็นเจ้าของสถิติโลก2สถิติครับความสามารถของเขาเป็นความสามารถเฉพาะตัวและเป็นความสามารถจากรุ่นสู่รุ่น แต่จะเป็นความสามารถอะไรนั้นขอเชิญชมได้เลยครับ
อยู่ Ban Khok Sa-nga นี่ ชาว Ban Khok Sa-nga นี่ชอบเลี้ยงงูกัน ประมาณ90หลังคาเรือนนะครับ
เลี้ยงงูหลามเลี้ยงมา10 กว่าปีมี3ตัว
เลี้ยงงูอยู่3คือเก่าเลยล่ะ
ผมมีอยู่4ตัว
เลี้ยงไว้ถ้าเป็นงูโซ่ก็ได้
พอเลี้ยงงูไว้อยู่ตอนนี้ทั้งหมดนี่มี9ตัว
ผมก็โซ่ลูกก็โซ่ เคยเลี้ยงงูอยู่เก็บ8ตัวได้เหลืออยู่ตัวเดียว
เลี้ยงงูแต่พอซีเลี้ยงจนงูกัดนิ้วเป็นทั้งสี่
เกือบทั้งหมดเฮาสิเลี้ยงไว้เพื่อการแสดงคนสิฮู้จักเฮา ในชื่อหมู่บ้านงูจงอางครับผม
งูจงอางด้วยนะ
ผมนายคำชัยบุดีครับ อายุ59ปี ผมก็เป็นคนที่นี่ครับผมที่ Ban Khok Sa-nga เกิดแล้วก็ใหญ่ เติบโตอยู่ Ban Khok Sa-nga นี่ แล้วก็ได้สืบทอดการโชว์งู จากพ่อ มาเป็นเวลา30กว่าปีครับผมถือว่าเป็นชุดแรกที่เฮา ก่อตั้งกันขึ้นมาโชว์งูกันขึ้นมาเป็นชุดแรกนะครับผม คือความอันตรายของงูจงอางนะครับปริมาณของน้ำพิษของงูจงอางนี่มันหลาย มันสิสามารถให้เฮาเสียชีวิตได้ง่าย อย่างเช่นในหมู่บ้านนี้ ก็ ขนาดหมองูเพิ่นเนี่ยครับเพิ่นก็ยังมีการเสียชีวิตอยู่4คน ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นสำคัญที่สุดที่หมองูนี่ครับคือสายตา สายตานี่เราต้องอยู่กับงูตลอด ส่วนจุดเด่นของผมเนี่ยคือผมสิแสดงเนี่ยนึกว่าลีลา หรือว่าไหวพริบของผมนี่ผมสิเฮ็ดออกไปจั่งใดสิ entertain ให้คนเบิ่งนี่เขาเจ้าพอใจเพิ่นเห็นเฮาแสดงแล้วดีแล้วเพิ่นก็สิตบมือให้กำลังใจเฮา ผมคิดแบบนั้นเวลาผมโชว์งู
โอ้
และประสบการณ์ที่น่าภูมิใจของผมที่สุดครับคือ ผมไปโชว์อยู่ที่พัทยา จูบหัวงูจงอาง19ตัว19ตัว19เทื่อนะครับ จนมีฝรั่งมาเห็น เขาก็เลยชักชวนผมไป เฮ็ดสถิติโลกที่ประเทศอิตาลี ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนของผมมันเถาะในชีวิตของผม
โอ้ World Record
โอ้
โอ้โห สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
กับผมนายคำชัยบุดีครับผม อายุ59ปีนะครับผมอยู่ Ban Khok Sa-nga ตำบลไซมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับผม
โอ้โห
ครับคือหมู่บ้านที่พี่อยู่คือเป็นหมู่บ้านงูจงอาง
ครับผม
ชื่อนี้เลยอะฮะ
อันที่จริงนะครับเมื่อก่อนหน้านั้นก็เป็น Ban Khok Sa-nga Ban Khok Sa-nga แต่สีมาตั้งเป็นหมู่บ้านงูจงอางนี่คือปีพ.ศ.
ครับ
38ครับเพราะว่าช่วงนั้นมันเขาจะมีการรวบรวมงูนะครับผมมีการโชว์งู
ครับ
ต่อมาก็ชื่อเสียงก็ดังขึ้นมาก็เลยเปิดเลยตั้งเป็นหมู่บ้านงูจงอางครับผม
ก็คือโชว์กันทั้งหมู่บ้านเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
เคย
ครับผมก็เกือบทั้งหมด
เกือบเลยเหรอ
เกือบครับผมประมาณ
คือผมอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นของหมู่บ้านทำไมถึงต้องเป็นโชว์งูจงอางด้วยฮะ
เออ
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยสมัยของพ่อหรือว่าของปู่ของตานี่นะครับผมเพิ่นที่ประกอบอาชีพกับ ขายยาสมุนไพรเพิ่นเลยบอกว่าถ้ามีแต่สมุนไพรไปขายมันก็บ่ได้ขายดี
อ
ครับ
บัดที่นี่เพิ่นก็เลยเอางู
ืม อืม
ตอนแรกเพิ่นเอางูเห่าครับ
ครับ
เอางูเห่าไปเล่ขายตามชนบทตามหมู่บ้าน แต่ก็ความสนใจก็บ่เท่าใด ที่นี่คุณพ่อผู้นั้นเพิ่นก็เลยไปจับงูจงอางได้
อืม
บัดที่นี่เพิ่นเลยเอางูจงอางไป ก็ไปเล่ขายสมุนไพรตามหมู่บ้านคนก็ มาเบิ่งงูจงอางดีก็หลังจากนั้นเพิ่นก็มีสืบทอดต่อมา กับ
คือไม่ได้ขายงูแต่ว่าเอางูไปร่วมโชว์ตอนขายยา
บ่อครับผม ครับผมขายยาสมุนไพรเริ่มแรกครับ
อ๋อ ค่ะแล้วถามหน่อยเมื่อกี้ก็ดูแล้วมันดูอันตรายพอสมควรตัวของพี่คำเองเคยเจอ อันตรายอุบัติเหตุจากการโชว์บ้างไหมคะ
เคยครับผม
แล้วตอนนั้นอาการเป็นไงคะโดนฉกเข้าที่ไหนแล้วส่งผลยังไงกับร่างกายเราตอนนั้น
มันก็มีหลายจุดนะครับจุดหนึ่งก็ที่นิ้วจุดสองก็คือข้อศอก จุดสามก็คือนิ้วจุดสี่ก็คือขา อาการของเขานี่มันสิเฮ็ดให้เฮานี่ หัวใจเฮาสิเต้นเร็วขึ้นครับเป็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็สิเป็นหายใจบ่ออกตาเฮาก็สิปิดตาเฮาก็สิคอยปิดลงมา
โอ้ย
แล้วที่นี่สิมีอาการปวดเข้ามาเรื่อยๆ โดนกัดหม่องใดโดนกัดนิ้วบ่มันสิค่อยๆมีอาการปวดมาเรื่อยๆปวดแบบสม่ำเสมอครับบ่พอ10 นาทีครับผม
10 นาที
10 นาที
10 นาที
ต้องถึงหมอ
ตายครับ
ว้าย
เพราะว่าผม หมองูแสดงงูอยู่บ้านผมเนี่ย ตาย4 คนสิเป็นลักษณะนี้ครับผม
คือเขาไม่ปล่อยเลยใช่ไหมฮะ
ครับบ่ปล่อยครับผม
ถ้าอย่างเงี้ยคือ
กัดแล้วบ่ปล่อย
โอ้
หมองูตายที่บ้าน4 คน
4 คนครับผม
แล้วทำไมพี่ยังทำอยู่ฮะไม่กลัวฮะ
มันเคยแล้วเคยเฮ็ดแล้วก็อยากก็เลยว่าพากันชวนกันชักชวนกันเฮ็ดต่อไปเพราะว่ามันก็หมู่บ้านมันก็เป็นที่ท่องเที่ยวคนไปเที่ยวไปหยังเบิ่งงูจังซี่นะครับ
อืม
ก็สิเฮามาหยุดชะงักมันก็เสียชื่อเสียงบ้านเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็เลยเฮ็ดต่อไปและก็เพียงแต่บอกกันว่า
โอ้
ให้ระมัดระวังเพราะว่ามีบทเรียนมาหลายแล้ว
อืม
อืม
แล้วพี่คำครับพี่ตอนนี้พี่คำโดนร้ายแรงที่สุดเลยมันเป็นยังไงครับ
คือร้ายแรงที่สุดนี่ครับตอนนั้นผมโชว์อยู่จังหวัดภูเก็ต
ครับ
ครับ
ว่าผมโดนกัดที่ขา โดนกัดที่ขา ผมจำได้นะครับผมกัดเวลา10 โมงแล้วก็ ช่วงพิษงูของมันขึ้นนี่สิประมาณบ่าย 3บ่าย 4 โมงครับผม
โอ้โห โอ้มันใช้เวลาขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผม
เหรอฮะ
ผมสิเงียบไปเลยเมียผมก็เลยบอกว่าอุ้ยเจ้าอยู่ห้อง ICU อยู่2 มื้อ 2 คืนเด้อ
เหรอฮะ
มีช่วงหนึ่งคุณหมอบอกว่าให้ญาติทำใจ
โอ้
แต่แฟนผมบอกว่าถ้าช่วงขาของผมเนี่ยมันสิเป็นขาวซีดขึ้นมาเลยเพิ่นว่า
โอ้
นอนไป2 วันไม่รู้ตัวเลย
แล้วภรรยาพี่อะคะเขาเคยห้ามไหมเคยหลังจากวันนั้นที่เจอหนักขนาดนั้นเนี่ย
ครับ
เคยคือกันครับผมเพิ่นก็บอกว่า
ค่ะ
ถ้าเฮา ถ้าหายไปแล้วคิดว่าสิเศร้าบ่ เพิ่นก็ว่าข่อยว่าอยากให้เศร้า มันอันตรายโพด ที่นี่ผมก็เลยว่าโอ้เมียเพิ่นเป็นห่วงเฮาอยู่บ่อยากให้เฮาเล่นเฮาหยัง แต่บัดที่นี่ผมก็เลยว่า มันเลือกบ่ได้เด้มันเลือกบ่ได้ชีวิตเฮามันสิมาแบบนี้แล้ว สร้างมันต่อที่หลังพี่จะบ่ประมาท พี่สิระมัดระวังตัว เพราะว่าภารกิจของเฮามันมีหลาย เพื่อลูกเพื่อหลานของเฮา เฮาต้องสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างชีวิตของเฮาขึ้นมาผมว่านี่อดเอาเพิ่นก็เลยบอกว่าเอาก็ตามใจพี่เด้อเพิ่นเลยวางสิ
แล้วก็ทุกวันนี้เวลาไปทำงานเนี่ยเขาไปด้วยไหมหรือว่ายังไงคะ
ไปครับผมกับเมียผมนี่สิไปนำกันตลอดเลย
อ๋อ
ผมยอมรับเลยว่าเมียผมผู้นี้เขาสิดูแลผมดีดีเป็นพิเศษ
อืม
ถ้าให้เทียบกัน ระหว่างงูกับเมีย รักอะไรมากกว่ากัน
เมียแล้วครับ หลักเมียละหลายกว่า
ถ้าบอกรักงูปั๊บเมียฉกทันทีเลยนะ
นั่นแหละครับบ่ฉกได้ครับตบเลยดิ
ผมถามแบบไม่รู้ไม่รู้เลยนะเขาว่ามีงูเนี่ยมองไปที่กบเนี่ยเป็นสายตาสะกดกบได้ เมียของคุณลุงเนี่ยสะกดคุณลุงได้ไหมฮะ
ตอนเมียจ้องผมก็หลบแล้วครับผม เมียจ้องผมหลบแต่งูจ้องผมผมบ่หลบแล้ว
งูมีพิษเมียไม่มีพิษ
ครับผม
ครับผม
เอาละวันนี้พวกเราจะได้ดูความสามารถของพี่คำเรื่องงูแน่นอน
ครับ
ก่อนที่จะแสดงความสามารถนะคะความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ความฝันที่ผมมามือนี้นะครับผมอยากได้ทุนจากก้อนหนึ่งไปซ่อมเวทีนะครับผม ไปซ่อมเวทีเฮ็ดเวที ที่เวทีโชว์งูที่หมู่บ้าน
ซึ่งเป็นเวทีกลางเวทีรวม
เป็นเวทีกลางครับผม
โอเคค่ะ
ครับ
เอาละค่ะ ธรรมดาเราจะถามแขกรับเชิญว่าพร้อมหรือยังนะคะวันนี้เราจะถามกรรมการนะคะพร้อมหรือยังคะพวกเรา
เห็นปูพื้นอย่างนี้
มาแน่ๆ
ต้องมีอะไรมาเลื้อยแน่นอน
เขามาแน่ๆเอาเป็นว่าพวกเราก็พอพร้อมแล้วล่ะค่ะพี่เชิญเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
พี่คำสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณมากๆที่มารายการนะครับ
ครับผม
พี่คำครับทีมงานผมบอกว่าที่หมู่บ้านของเราเนี่ยเลี้ยงงูกันหลายๆครัวเรือนเลย
ครับ
คือวิธีการได้มาซึ่งงูนะครับมี2วิธีครับอย่างแรกคือ หมู่บ้านอื่นรู้ว่าเราเนี่ยเป็นหมู่บ้านงูก็นำงูมาขาย
ครับผม
แล้วก็รับซื้อไว้กับอีกวิธีหนึ่งคือต้อง
ต้องไปหาครับผม
ต้องไปหาครับ ทั้งนั้นการครับเวลาที่ พี่คำหรือชาวบ้านในหมู่บ้านไปหางูเนี่ยเขาหาอย่างไร เริ่มต้น จะพาไปดูวิธีการ จับงูเห่าครับพี่คำครับ
ครับ
รบกวนยืนข้างโตเลยครับ
ครับผม ขอบคุณครับผม
พกมาด้วยหรือเปล่า
ปกติ
พกตัวเดียว
ปกติมีแต่คนเขาหนีกันแบบนี่พี่ไปจับไปหาเลยเหรอครับมีแต่คนเขาหนี
ทางคณะกรรมการครับ ภาพที่เราจะได้ชมต่อไปนี้คือภาพวิถีชีวิตของพี่คำครับทีมงานครับขอชมภาพครับ ที่นี่คือบ้านเรานะพี่คำนะ
ครับผม
เรามาที่ไหนครับ
อันนี้หลังจาก เก็บเกี่ยวเข่าแล้วเนี่ย มันอาจจะมีพวกงูพวกหยังนะครับเป็นธงหน้าครับผม แต่ต้องกัดจะเหลือมาเบิ่งดู นี่ ว่ามันสิแม่นบ่
อันนี้ใช่ รูงูหรือเปล่าครับผม
อันนี้บ่น่าสิแม่นครับผม
เพราะว่าอย่างครับ
เพราะว่า มันปากงูนี่มันไอ้ มันบ่เปลี่ยนมันบ่เปลี่ยนไหมมันบ่เตียน เที่ยวงูแต่งูสิเป็นงูตื้น เป็นงูปูครับน่าสิบ่น่า
โอ้รูปู
แต่ว่ามีความคล้ายคลึงกัน
ครับ มันก็หายากแน่เด้อเศร้าตะกอนนี่
พักเที่ยง
เวลาเรามองเราเขี่ยๆนี่คือมองหาอะไรครับ
ก็มองหารูเพราะว่าไอ้
อ๋อเรามองหารู
ครับผมเวลาหน้านี่พวกงูเห่าเขาจะไม่มีที่ไปเขาจะหารู โอ้ยอันนี้น่าสิเป็นหลอกคาบงูเห่า
คราบ
เบิ่ง
ขาวๆเมียนดู
เบิ่งจังไหนครับงูเห่าครับผม
คือเบิ่งเข้าเบิ่งสินะครับเนี่ยมันเกล็ดมันสีเกล็ดทองมันสีขาวๆ
จงอางมันสีทอง
จงอางเนี่ยมันสีเกล็ดคำๆเบิ่งสภาพงูแล้วมันก็ อ้วนมันก็เตียนอยู่ได้ล่ะเอ้า
เอาแล้วครับเจอรูแล้วครับ
อันนี้
นี่คือรูอุ้ย โอ้ย
ไปอย่างนั้นเลยเหรอ
อันนี้มันไม่ใช่รูครับผมอันนี้มันจะเป็นท่อระบายน้ำที่ตามทุ่งนาของเขา
ท่อระบายน้ำ
อันนี้จะเป็นท่อระบายน้ำตามทุ่งนาแต่งูมัน จะเข้าไปอยู่ได้ครับผม
แล้วเราจะตรวจสอบไงว่ามีงูหรือเปล่า
เราก็พยายามเขี่ยๆแล้วก็เขี่ยดู แค่เขี่ยดูเพราะว่า ตรงไอ้ปากท่อเนี่ย เพราะ
ท่อจะมีสองฝั่ง
จะเข้า
อ๋อจะมีสองฝั่งอ๋อนี่คือให้เพื่อนไปฝั่งหนึ่ง
ถ้าปากท่อเตียนแล้วก็มีลอกคราบ อันนั้น 100% เลย มีงูแน่ถ้าปากท่อมันเตียนนะครับ
เฮ้ย
เสียงอะไรฮะ
มี
เหมือนมีเสียงอะไรบางอย่าง
โอ้ยแม่นี่เหี้ยแม่น มาแย่มาเลยดูแล้วว่ามันมีงูนี่
โอ้ยซีนเมื่อกี้ตกใจเลย
3D มาก
อุ้ย
เป็นงูเห่าครับ
เฮ้ย
อุ้ย อ๋อเพื่อนคือคุมอีกฝั่งนึงไม่ให้เขาไปทางฝั่งนั้น
ครับ
โอ้นี่คือเราเกี่ยวเข้ามาเลยเหรอ
อันนี้จะเกี่ยวออกมาเลยครับ
เกี่ยวมาเฉยๆเนี่ยนะครับ
ครับแล้วนี่ ถ้าเราไม่เกี่ยว เขาก็เดมือไปล่วงวัดจับอะไรเลยครับมันจะกัดมือ ยกพอว่างามอยู่
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เข้าไปเนี่ยเข้าไปบ่ได้หรอกนั่น
อันนี้งูเห่า
อันนี้ ถ้างูที่เขาจับได้ไหมเนี่ยมันที่มีไม้เป็นแงมเป็นงามนะครับแล้วก็คำหัว
นี่คือพยายามจับ
แต่เขาก็ต้องมาเล่นซะก่อนครับ
จับหางก่อนเหรอครับ
ครับ
วิธี
เราต้องจับหางก่อน
อ๋อคือจับหางก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วต้องกดเขาตรงไหนไหมครับ
กดตรงข้อครับผม พยายามใช้ไม้กดตรงข้อครับผม
ครับ อ๋อตรงเอาง่ามเรากดเขาไว้
กดตรงข้อแล้วเขาต้องคอยจับเอาครับผมนั่นจับได้แล้วนั่น
ใส่เด้อโซ่โซ่โซ่แน่
นี่ บิดมันบิดมันบิด
ใส่เลยใส่เลยบัดนี้เห็นแล้วเต็มแล้ว
เอาหางเขา ที่เอางูเขานี่ต้องเอาหางเขาก่อน บัดนี้ ผลักลงเลย
ท่านกรรมการครับนี่คือ งูชนิดแรกครับ
เรียบร้อย
งูเห่า
เรียบร้อยไปหนึ่งตัว
โอ้ยดูไปก็
ทำหน้าไม่ถูกผมแบบ
ไอช่วงฉกอ่ะโอ้โห
เกลียดมุมกล้องมากเกลียดมุมกล้องมาก
มัน เหมือนกับเด็กๆเราไปเล่นเครื่องเล่นที่มันเป็นสามมิติอะครับแล้วเรานั่งดูอยู่มันก็ฉกเราก็ทำ
จริง
หลบ
คือผมสังเกตว่าจังหวะแรกที่เขาฉกอะครับ กล้องมัวเลยครับ
คือบางครั้งเนี่ยงู เขาจะมีอยู่สองชนิดด้วยครับที่พ่นพิษแรงหรือเบา
ครับ ครับ
ถ้าเป็นงูชนิดตัวสีดำที่เมื่อกี้เนี่ย แบบว่าเขาพึกออกมาเนี่ยฟูเห็นบ่เขาคูนะครับ
อ่า
มันจะมีน้ำลายหรือว่าน้ำพิษมันพุ่งออกมาแต่ว่าอีกชนิดหนึ่ง
อ๋อพ่นมาด้วย
ถ้าเป็นแบบตัวเหลืองมันเขาจะตั้งข้อเขาจะยิ่งอ้าปากเขาจะยิ่งปี๊ดออกไปอย่างงี้ครับอันนั้นเป็นเห่าพ่นพิษ
อ๋อพ่นได้เลยใช่ไหมอ๋อ
ครับพ่นเป็นงูเห่าภาคอีสาน
อ๋อครับ
แต่เป็นสีเหลือง
ครับ
ถ้าสีดำนี่มันสีบ่พ่นปื๊ดจังสีใด
ซึ่งถ้าพิษที่มันพ่นงั้นโดนผิวเรานี่ก็
ก็บ่เป็นหยังครับผม
ไม่เป็นไรโอเค
ถ้าเราไม่มีแผล
ถ้าเราไม่มีแผล
แต่ว่า
แต่ถ้าโดนตา
แต่โดนตาก็จะเจ็บตาตามั่ว ตามั่วเจ็บตาอีกเป็น วันสองวันครับผม
ท่านคณะกรรมการครับนี่คืองูชนิดแรก งูเห่า และงูตัวต่อไปได้ชื่อว่า เป็นราชาแห่งงูพิษ ขอเชิญพบกับ King Cobra ครับ
คิงเขาป้าเลยเหรอ
โอ้ย
นี่เรากำลังตามหางูจงอางนะครับ
ครับผมอันนี้คือแหล่งของงูจงอางเนี่ยเขาสิอยู่ใกล้แหล่งเป็นบ่อน้ำเขาสิชอบอยู่ที่ชื้นอย่างนี้นะครับผมเป็นบ่อน้ำที่มีน้ำที่ช่วงหน้าแล้งหน้าหยังเสีย
ครับ
แล้วก็เขาก็สิอยู่
อุ้ยนี่เจอคราบใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ดูออกไหมครับคราบงูอะไรครับ
อันนี้คราบมันที่เป็นคราบงูจงอางครับผมดู
อุ้ยดูใหญ่มากเลยอ่ะ
ตัวเกล็ดทองครับผมเกล็ดทองเขาจะออกสีคล้ำๆงูเห่าสีขาว
ครับ
เมื่อเขาไปเห็นเจอลอกคราบมันสีแล้วเขาก็ พยายามตามไปเรื่อยๆครับผม แล้วมันสีเขาสีชอบอยู่ที่มีกองไม้กองเศษไม้หรือว่าเป็นโพรงครับ
นี่ไงนี่ไงมีรูแล้ว
แต่งูมันบ่อยู่ในรูครับจงอางเขาจะเป็นโพรง
อ๋อไม่ได้อยู่ในรูอ๋ออยู่ในโพรง
ครับเป็นโพรงครับผม
อ๋อเหรอ
เขาจะเป็นโพรงอยู่ แต่มันจะอยู่ไกลแหล่งน้ำถ้าถัดจากนั้นไปมัน เขาที่บ่หนีจากไกลน้ำครับผม
นี่เห็นป่ะ
อุ้ยโพรงใหญ่ครับ
ครับ
มุมกล้องนี้อีกแล้ว
นี่ เขาจะอยู่ในโพรง
เคลียร์ก่อนเลยเคลียร์
มุมกล้องนี้อีก
อุ้ย
นี่
ตัวใหญ่มาก
อุ้ยตัวใหญ่เลยดิ
อุ้ย
ครับ จงอางนี่เขาสี
อุ้ย
ใหญ่มันสีใหญ่ยาวกว่างูเห่า
ค่อยๆพ่อค่อยๆ
ประมาณกี่เมตรอะครับ
เอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
งูตัวนี้ก็ประมาณ2เกือบ3เมตรครับผม
โอ้ย
ประมาณเกือบ3เมตรครับ
โอ้โห ดูเขาชูคอครับ
แต่จงอางเขาจะชูคอยาวครับผม
โอ้
เอาบาดนี้พร้อมที่สิจับได้บาด
ครับ
โอ้ยตัวเบลอเลย
คือเราต้องพยายามจับตรงส่วนไหนเขาครับ
ครับคือเราต้องพยายามจับเอาตรงส่วนหัวเราเบาๆแต่ก็ใช้
อ๋อนี่คือเบาๆใช่ไหมครับ
ครับผมเขาก็ใช้ไม้งามคือกันครับผมไม้งามแบบกดลงไปเลย
เฮ้ย โอ้มันดูง่ายเลยอะ
นี่จับ นี่ชำนาญจริงๆนะครับ
ครับ
จับเร็วมาก จับเร็วโอ้โหดูตัวดิครับดูตัวดิครับ
ใช่
โอ้ย
โอ้โห
ถ้าปล่อยไว้นานงูมันจะบิดครับผม
โอ้
โอ
งูมันจะดิ้นมันจะบิด
้ คือเขาจะรัดใช่ไหมครับ
เพราะเขาขับ
ลงมาน้ำนี่เลยมือ
ครับ เขาต้องรีบจับ
อ๋อคือไม่งั้นตัวเขาเองจะบาดเจ็บเราต้องรีบ
ครับเขาจะบาดเจ็บเขาจะเป็นแผล
เอาเขา
ครับผม
ไปเก็บในถุงนะครับ
ครับผม
เอาครับ
จังหวะนี้ว่าท่านแต่ปล่อยท่านใด ปึ๊บ
นี่สบาย
เรียบร้อยได้แล้วครับบาดนี้ นี่สิเป็นจงอางของแท้
โอ้ย
เอาเชือกมัด
แล้วเขาก็จะฉกทะลุถุงอันนี้ได้ไหมคะเนี่ย
บอกไม่ครับผม
อ๋อ
ถ้างูเข้าถุงแล้วเขาสิบ่ฉกบ่กัดกับเขาสิวนอยู่ในนั่นแหละ
อ๋อค่ะ
ครับ
ทางกรรมการครับเราคงรู้สึกเหมือนกันเนาะมันหายใจไม่ค่อยสะดวก
เหมือนโดนพิษไปแล้วอะตอนนี้
แต่พี่คำเนี่ยสำหรับเราเรารู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนเราหรือว่าเขาเป็น
สำหรับผมเนี่ยผมคิดแบบว่างูเนี่ย เหมือนกับเป็นสมาชิกในครอบครัวเฮาหรือว่าเหมือนเป็นลูกครับผม
นี่ไงนี่คือวิธีคิด
ผมคิด
ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นศัตรู
แบบ บ่ครับผมมีแต่คิดว่าถ้าสมมติว่าได้เขามาเขาต้องให้น้ำให้อาหารเขาสมบูรณ์
ท่านคณะกรรมการครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่า ท่านคณะกรรมการปรารถนา ให้เราดำเนินรายการไปสู่จุดต่อไป มองจากแววตาก็พอจะรู้ได้ พี่คำครับ
ครับ
รบกวนตรงนี้ครับ
ครับผม
ท่านคณะกรรมการครับเรากำลังจะเปลี่ยนเวทีของ Super100 เป็นเวทีแสดงความสามารถของพี่คำ จะมีสมาชิกครอบครัวพี่คำขึ้นมาบนเวทีของเรา
ช่วงหน้าเตรียมพบกับลีลาการโชว์จับงูแบบสดๆ กลางสตูดิโอ โชว์ที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวขั้นสุด รับรองว่าตื่นเต้นระทึกใจแน่นอน
พี่คำไม่ต้องหวือหวามากนะพี่นะ
ให้ปลอดภัยนะคะ
ครับ
โอ้
โอ้ย นี่แค่ลำตัว
คุณพระ
โอ้ย